โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราไปชมออฟฟิศกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราอยู่กันที่ไหนคะตอนนี้
ห้องแลบค่ะ
เราจะพาไปชมว่าผู้ปฏิบัติการห้องแลบทำอะไรบ้างกันนะคะ ไปดูกันค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสองสาวสุดเซ็กซี่ซูซ่าเราไปคุยกับเขากันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะอุ้ยถอดแมสด้วยค่ะถอดแมส
อะไรกันคะเนี่ย อะไรกันคะเนี่ยอะไรกันคะเนี่ย
เรามาสัมภาษณ์ค่ะ ถอดแมสได้เห็นความสวยงามด้วยนะคะ
อ๋อหน้าเป็นศพเหรอคะ หน้าเป็นศพเหรอคะ
ก็ว่าไป
อ่าฮะ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่ออ้อมค่ะ
ทำแผนกอะไรคะ
ห้องปฏิบัติการค่ะทำไมถึงทำที่นี่อ๋อก็หาเงินเลี้ยงครอบครัวค่ะ
ใช่ หาเงินเลี้ยง อุ๊ยพูดถึงครอบครัว มีแฟนหรือยังเอ
ครอบครัว่ข้างหลังอ่ะครอบครัวข้างหลัง
ย อ๋อครอบครัวข้างหลังเขาไม่ยอมบอกเราด้วยมีแฟนหรือยังคะ
ไม่บอกได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่บอกค่ะ
เขาไม่ยอมบอกเราอ่ะทุกคน
เป็นความลับค่ะอันนี้เป็นความลับเป็นความลับแบบ
อ๋อความลับ
secret secret มาก secret มาก
แล้วมีใครแบบรอที่บ้านหรือเปล่าคะเนี่ย
ใครรอที่บ้านไม่มีค่ะมีแต่แมวรอค่ะทุกวันนี้มีแต่แมวรอค่ะ
ทุกคนดูสิแล้วกลับบ้านไปคือเลี้ยงแมวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วกลับไปคือเก็บขี้แมวค่ะ
เก็บขี้แมวอย่างเดียว เราไม่ได้อะไรจากเขาเลยค่ะเราต้องไปอีกคนนึงค่ะเผื่อเราจะลวงคำตอบได้ไปค่ะ มาค่ะมาค่ะคนนี้เขาชอบเขินค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเทียนค่ะ
มีแฟนยังคะ
มีแล้วค่ะ
อยากมีอีกไหมคะ ทรงอยากมีอีกค่ะ ฝากไอจีได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อุ้ยเขาปฏิเสธเราอีกแล้วอ่ะอกหักเราไปขอไอจีคนนู้นดีกว่าค่ะ คุณน้องค่ะคุณน้องค่ะ ขอไอจีหน่อยค่ะ
IG Little Woman ค่ะ
ใครสนใจไปติดตามไอจีได้นะคะ พร้อมทำแลบใครคะไหนว่ามา
ณเดชน์ยาย่าค่ะณเดชน์ยาย่าค่ะ
อุ้ย พูดจริงพูดจริง
พูดจริงพูดจริงใช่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 
แล้วเราไม่อยากมีนะเด็กเป็นของตัวเองบ้างเหรอคะ
จริงๆก็อยากมีนะณเดชน์น่าจะมีแค่น่าจะมีสักแบบสองสามคนเนาะมีคนเดียวไม่พอ
ตายแล้วเขาจะไปแย่งผัวเขา เนี่ยแหละค่ะออฟฟิศของ Namarak วันนี้เราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะพามาเก็บตกคนที่ยังไม่ได้สัมภาษณ์สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ